ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ดี ไอ บี สคูล สองพันสิบ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเข้า map แล้วก็จะมาสอนแบบวิธีการเล่น แล้วก็มี dungeon อะไรบ้าง ในปัจจุบันนี้นะครับที่ผมทำแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเปิด พี วี พี นะครับแล้ว skill มี skill อะไรบ้าง ผมก็จะมานี้นะครับ ส่วนคลิปอื่นผมจะทำย่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเข้า map ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็ลงโซนกด play ปุ๊บ แล้วก็หาคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อยู่ตรงแถวๆนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เห็นเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้แต่เห็นเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ครับให้เลื่อนลงนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไป add server แล้วใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ server name คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเราจะเป็นอะไรก็ได้ ผมก็ใส่เป็นมั่วๆนะครับแล้วแล้วนี่ก็จะเป็น sv สี่จุด mc สี่จุด in ใช้ เอ็ม ซี สี่ นะครับก็ในการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็เปลี่ยนนะครับเป็น L ศูนย์สี่ห้าเจ็ด นี้นะครับ ก็เริ่มใครที่อยากเล่นเลยก็กด play นะครับสำหรับใครที่เอาเล่นคราวหลังก็กด save ไว้นะครับ ถ้ากด save นี้ผมก็มีอยู่แล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว ก็นี่เซิร์ฟเวอร์มีเลย มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลย นี่ก็เป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นปัจจุบันก็หนึ่งจุดยี่สิบจุดเอ๊ะหนึ่งจุดยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดนะครับ ขออภัย จุดสองนะครับ อันนี้ก็เป็นคนเล่นอยู่เจ็ดคนนะครับ ก็คือสัญญาณก็สามสิบห้าตามปกติครับ ก็เน็ตของเรามั้งครับ พอเราเข้า map ไปปุ๊บก็จะเป็นหน้าตานี้เลย Excessive Mod World นี่ผมไปเอา mod มาฟรีนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ mod เองนะครับดาวน์โหลดมีใช่ไหมมันก็แป๊บเดียวดาวน์โหลดทรัพยากรด้วยนะครับก็ต้องรอนิดนึงครับ ต้องดาวน์โหลดสแพ็กดาวน์โหลดแล้วก็เข้าเลยครับไปครับพอเข้า map มาแล้วก็จะเป็นหน้าตานี้นะครับ นี่เลย map แบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาแรกๆนะครับ ผมแนะนำให้ไปเดินมาตรงนี้นะครับ จากตรงนี้จุดที่เราเกิดเนี่ยเดินมาตรงนี้เลยครับปึ๊บจุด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 จนมาเห็นกับแท่งอะไรสักอย่างอันหนึ่งแล้วก็จะมีวิธีใช้นะครับ กดย่อเพื่อปลุกอาชีพนะครับ ส่วนนี้ก็คิดตั้นปลุกพลังนะครับ ก็กดย่อนะครับ ก็จะได้พลังวันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านขายชุดเกราะนะครับ ก็จะสุ่มชุดเกราะให้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเท่าไหร่เหรียญยี่สิบห้าเหรียญเงินนะครับ ก็จะได้ตามภารกิจที่เราทำตามภารกิจครับ ก็มีช่างตีดาบนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็ม ซี แนะนำนะครับ ก็พอกดเข้าไปก็จะมีแบบนี้นะครับ กิลก็เหมือนกัน กิลก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยอันบนก็จะมีบอก กิลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตอนดีแล้วก็มีภารกิจแนะนำนะครับ ก็เล่นแล้วก็นี่ผมจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของเอ่อ ตอนนั้นนะครับ ตอนแบบพวก dungeon ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ dungeon ก็จะมีกับกับ เอ็ม ซี แนะนำนะครับ ก็สามารถวาร์ปมาได้ ส่วนใครขี้เกียจก็สามารถวาร์ปมาได้นะครับ นี่กำลังเป็นสิ่งก่อสร้างที่เพื่อนผมกำลังทำนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นห้องสมุดมั้งครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น dungeon เลยนะครับต่อไปเลย นี่เป็นเหมืองนะครับ เหมืองก็อยู่อยู่น้ำบนตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยก็สามารถขึ้นไปได้ ส่วนอ๋อ dungeon ต่างๆ ก็จะมี dungeon rank F แล้วก็ rank E rank E กันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ดาบไม้นะครับ ส่วน rank E ตรงนี้ก็เป็น dungeon ของเหมือนบ่อเป็นน้ำในน้ำนะครับ ก็จะอยู่ ที พี ไปในน้ำ ผมจะพาไปดูใน dungeon rank F ก่อนนะครับ ก็ เป็น dungeon แบบ easy สำหรับผู้เล่นใหม่ นี่ครับตรงนี้เลย คนก็จะพากันลง dungeon หรือลงกันมาช่วยกันฟาร์มนะครับ ก็อยู่ที่แถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็น dungeon goblin นะครับ ก็จะมี พวกแท่งอะไรเกิดๆตรงนี้นะครับอืม แล้วผมก็ทางกลับก็ง่ายๆมากเลยครับ ทางกลับก็อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้เลย ให้เดินไปตรงนี้เดินตามทาง ตรงนี้อาจจะมีไฟป่าที่มันไม่ดับหมดไป เดินตรงมานะครับ ตรงมา ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็มีเลยครับเนี่ยมันมีตรงนี้ตามทาง ตอนกลับ ก็สามารถกลับได้ครับสำหรับใครที่ขี้เกียจว่ายน้ำก็สามารถขึ้นสะพานแล้วก็เดินไปได้ครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยครับ ไปเรื่อยๆ ผมขออนุญาตบินนะครับ จะมีไฟป่านิดนึงเพราะคนมานี่ สถานที่ต่อไปคือสถานที่ dungeon rank E นะครับ เป็นสถานที่ของมิเนทอร์นะครับ ก็คือเป็นประตูในท่อนะครับให้เข้าไป ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะ dungeon rank E ก็จะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ก็ใกล้ๆเมืองเหมือนกัน แล้วส่วนถ้ำที่สองก็จะอยู่แถวๆนี้เหมือนกันนะครับ นี่เลยอยู่ใกล้ๆกับเมืองทางนี้ พอเราต้องวิธีการเข้าก็เดินเข้าไปใกล้ๆครับ ปึ๊บเข้ามาแล้วนี่มิเตอร์ทอก็เกิดไว้รอเลยนะอันนี้ใครอยากกลับก็กลับได้นะครับ เออผมลืมบอกเลยครับ วิธีการอัญเชิญบอสก็เพียงใช้บล็อกอันนี้ครับ ผมขอรอแป๊บนึงอาจจะช้านิดนึง อ่าบล็อกนี้ครับอัญเชิญบอสสามารถซื้อได้จากไอเพิ่มเต็มนะครับเดี๋ยวผมพาไป ผมพาไปครับ อันนี้ก็เป็นมิเตอร์ทอนะครับ เป็นด่านเขาวงกตนะครับ เขาวงกต แต่เอ่อมันไม่สลับไปสลับมา เรากำลังไปที่ที่เรียกว่าด่านบอสนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์อันนี้ตามทางครับ อืมอันนี้เลย นี่ครับมาถึงด่านบอสแล้ว ถ้าเราจะอัญเชิญบอสเราให้วางนี่ใส่กรอบรูปตรงนี้นะครับ มันก็จะอัญเชิญบอสมากรอบรูปนี้ก็จะหายไปนะครับ อาจจะมี monster บาง monster ที่เกิดนะครับ เราก็แค่รอตรงนี้นะครับ สักสามทีก็จะวามาด้านล่าง ไม่ต้องรีบก็ไม่ต้องรีบ มันเป็นแบบระยะเวลาครับระยะเวลา ที พี แล้วก็มาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นด่านอีกด่านหนึ่ง นี่ก็ใช้สำหรับการฟาร์มนะครับ รับภารกิจสามารถไปรับภารกิจที่คิวได้ครับ นี่ก็เป็นภารกิจที่สองครับ มิโนทอร์ ส่วนภารกิจที่สามนะครับ เป็น dungeon นี้เลย เออเดี๋ยวผมพาไปใน ซีแนะนำก่อนนะครับ ก็จะ ที พี มาทางไปทางกลับได้นะครับ อืม อันนี้จะทางไปนะครับ ทางไปสามารถ warp ได้เลย กับ เอ็ม ซี ตั้ง E ล่าสุดเลยนะครับ ก็ได้อยู่ใต้น้ำเลยนะครับ เนี่ย เชนนัง E ก็อยู่ใต้น้ำตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับสะพานเลย ลงมาปุ๊บ จะเจอแบบนี้เลย ส่วนก็จะเป็นแบบพวก เอ่อ monster หน้าตาเหมือนแบบ อืม เรียกว่าหนองน้ำอะ หนองน้ำทุกตัวหนองน้ำ ส่วนด่านบอสนะครับ ก็อยู่ทางลับๆตรงนี้เลย นี่เลยเข้าไปแทงนี่ แล้วเหมือนเดิมครับ เราให้วางตรงนี้ครับ นี่เป็นมังกรไอ้น้ำแข็งนะครับ ก็วางปุ๊บอัญเชิญบอสประมาณนี้ แล้วทางไปทางมาก็เรียบร้อยนะครับ ก็เจอกัน อาชีพก็จะเป็นอาชีพ เดี๋ยวผมขอแนะนำอาชีพก่อนนะครับ อาชีพก็ มันเขาเรียกว่าไงดีอาชีพ อาชีพก็มีหลากหลายอาชีพเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งทำได้อยู่ หกเจ็ดอาชีพนะครับ อาชีพของกระดูก อาชีพอันเดด เชิญของกระดูก แล้วก็ อาชีพนักรบ ตอนนี้อาจจะอนาคตอาจจะมีอาชีพมากมายก็ได้ ส่วนเผ่าแวมไพร์ก็มีนะครับ สุ่มเผ่าแวมไพร์ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลย ก็เข้าไปได้ เข้าไปได้จะใช้เหรียญเงินทองตั้งห้าอันเลยครับในการสุ่ม เอ่อคิดตันปลุกพลังนะครับ ก็กดเข้าไปใกล้ๆกดย่อนะ เดี๋ยวผมขอรีแบบ รีปุ๊บ รีมูฟ แม็กสำหรับผม นี่เรียกว่ามา ผมก็จะได้นักรบนะครับ ก็ ด้านบนตรงนี้ก็จะโผล่มานะครับ เอฟเฟกต์ ค่าประสบการณ์ตรงนี้ผมก็เวลสิบ แล้วก็มีค่าประสบการณ์ สองพัน ทับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็จะมีความสามารถกระโดดสูง เอ็ก พี คูณสอง นี่คือ เลเวลสิบ นะครับ อืม โอเคแบบผมก็ให้หมดแล้วนะเหลือน้อย โอเคก็จะฐานะผู้เล่นก็จะมีชื่อ name อาชีพแล้วก็ตามด้วยระดับระดับคือเลเวลนะครับ ส่วนประสบการณ์นี่ก็คือ เอ็กซ์ พี นะครับ เอ็กซ์ พี ตัน max อะไรเนี่ยก็คือจะเลื่อนขั้นเป็นระดับประมาณนี้ อืม ส่วนกิลก็ อืม ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ผมว่าจะซ่อมอยู่เพราะเพื่อนผมเผลอไปทำอะไรไม่รู้ เผลอแบบไปกดไม้หนังสติ๊กแล้วมันหายครึ่งเลย แล้วส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไง ภารกิจขุดแร่นะครับ ก็สามารถรับได้ภารกิจขุดแร่ก็จะเป็นตรงนี้ ทั้งภารกิจตรงนี้นะครับ หินก็ นี่ครับขุดหินก็มันยกเลิกเลยด้วย ยกเลิกก็จะมียกเลิกนะครับ อันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาจาก YouTube นะครับ อ๋อส่วนนี้ก็เป็นแร่ทั้งหมดในถ้ำที่มีนะครับ ก็จะ respawn ใหม่ด้วยนะครับ ก็คือถ้าใครขุดไปเรื่อยๆก็ระวังด้วยนะครับ มันจะทับหินจะทับตาย ก็มานี้ที่ขุดฟรีก็ได้จากตรงนี้นะครับ ที่ขุดฟรีก็ฟรี ขุดไม้ เรามีอีกเราก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับ ใช้ได้ มานี้ สำหรับผม สุ่มเอฟเฟกต์นะครับขั้นต่ำ นี่คือเอฟเฟกต์ของอาชีพนักรบอยู่แล้วนะครับ ก็กดย่อนะครับที่จริงใช้จะโดดสูงคูณคูณสามเลยไหม ไอ้คูณสี่เลยคูณสี่เลย สี่เลยทีเดียว ส่วนใครที่แบบมืดมืดคิดว่าทำมันมืดมืดไปหน่อย ก็สามารถซื้อโคมไฟจาก ท้อนั่นแหละครับท้อสามารถซื้อได้ ส่วนด้านบนก็จะทำเป็นแบบเมืองอีกเมืองนึงแบบขึ้นมาเมืองติดต่อกันแหละครับ ก็จะเป็นตลาดนะอันนี้ก็มาเดี๋ยวผมยังไม่ลบนะ ห้องสมุดผมก็ห้องสมุดเพื่อนผมก็ทำไป ได้เยอะเลยโอ้โหดูสวยมากเลย นี่ก็ทางบันไดทางขึ้นนะครับ นี่ก็ห้องสมุดของเพื่อนผมที่สร้างนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับตอนนี้เป็นหอคอยธรรมดาแล้วก็บ้านเมืองรวมๆแล้วถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนเอ้ยลืมบอกเลย เอ่อที่ขายธนูนะครับที่ขายธนูตรงนี้นะครับ นักยอดธนู ยองธนู อ่าก็จะมีนี่ครับต้องการซื้อธนูหรือไม่ มานี่ครับธนูแล้วก็หน้าไม้แล้วก็ธนู มาซื้อได้ในการเป็นเหรียญเงินนะครับโอ้ตรงนี้ทำไมไฟไหม้ ตัวนี้ก็เป็นขนมปังนะครับขายขนมปังสำหรับใครที่หิวครับเอาไปลงดันเจียนอะไรประมาณนี้ แล้วไม่สามารถออกมาได้ก็สามารถเอาได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นตรงที่บอกว่าเลยครับอัญเชิญบอก ไอเทมผมชื่อซื้อให้ดูนะครับ ก็นี่เลย ไปกดเข้าไปบล็อก ปุ๊บได้มาละหนึ่งชิ้นนี่เนี่ย ก็จะเสียตังค์ไปยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเหรียญเงิน ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากล็อกอินนะครับ ล็อกอินรายวันสามารถล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับ ล็อกอินรายวัน ก็ผมก็ล็อกอินไปแล้วนะ ได้เหรียญ เงินสักสองนะครับ แล้ว เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยนะครับ แล้วแถวๆนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนสุ่มดาบนี่ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ครับสร้างตีดาบ ซอส ก็สามารถสุ่มดาบได้ ก็แมปรวมแล้วแมปก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าอัปเดตหน้ามาผมก็จะลงคลิปเพิ่มเติมนะครับ คือจะทำคลิปออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ทุกคนเอาไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย